บ่ผิดเป้าบ่ผิดเป้า
งวด
แม่นโดดทั่วโดดแล้วโดดทั่วโดดแล้วโดดทั่วโดดแล้ว
โอ
ออกมาเห็นทันทีแหละ9กับ0เนี่ยมันต้องเห็นหน้าตาชัดๆเลย
้
บ่ผิดเป้าแท้
บ่
90มาพัวเลย
ทั่วเลยแล้ว
โดนโดนปั้วเลย
โดดใส่ปัวโลด
แม่น
จังได๋ก็
9 กับ 0
มา
แม่นบ่ให้เต็มร้อยแล้ว
มาให้เห็นแท้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อไสวครับ
ครับพ่อไสวครับ
ก็ มาตามต่องวดหลังจากที่งวดที่ผ่านมานี่
ครับ
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
นะครับก็เป็นตามีแห้งน้ำเนาะ
มีให้น้ำอยู่
มีแหงนำอยู่
ที่ไป
เพราะอันผู้ไปตามเองนี่ก็ โดนเด้จังสิพ่อ คนที่เขาบนเขาล่าง ก็ดีใจนำ
แม่น
FC เนาะนะครับที่มีโชคมีลาภกับคุณพ่อไสว นะครับมื้อนี้ก็มาตาม เลข
บน
ต่องวดในวันที่1ตุลาเนาะเลขบนงวดวันที่1ตุลานี่ เป็นเลขคำนวณเนาะ
คำนวณ
เรียบร้อยแล้วไป
เรียบร้อยแล้วเอา
เรียบร้อยแล้ว ห่วยบอกไปตา มีแห้งอยู่ได้เบิ่งหน้าสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ถืออยู่แล้วถืออยู่ดอก
มางวดที่แล้วนี่คันมือยิกยิกยิก
ถืออยู่แน่นอน
ว่าเลขสิเข้าสิได้เงินว่าเด้ งวดนี้ มีคันมีหยังนี่บ่
คันคือเก่า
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 ไว้สิได้บอก FC นะครับว่าทุ่มได้ทุ่มเลย เพราะว่าเลขของสูตรของพ่อไสวนี่บ่คือสูตรของผู้อื่น คือมันจะหน่อยโตเนาะ นะครับบ่เพราะว่าสูตรของเด็กคำนวณนี่มันอย่างหน่อยหน่อยนี่หกหางเลย
เดี๋ยวเตี้ยครับผมตัดออกไปนะ
มา อ๋อ
มันก็หลายคือกันนะตัดออก
บ่แม่น บ่แม่น อ๋อตัดออกให้มันเหลือตัวที่เจ้าของเด็กมักบ่
แม่นนะ บ่ตัวที่มันที่บ่ดับนะที่บ่ดับมันของไว้เลขดับพร้อมไหม
อ๋อ อ๋อมีแนวทางเด็กดับพร้อม
มันเลขดับขาพร้อมไหมขายของคือเขาขายของคือกันนะ
อ๋อ เออ
ขายของมาทีนึงแล้ว
ขาดเจ้าของมาทีนึงแล้ว
แม่นวิ่งอ่ะ
นะครับงวดวันที่1นี่ คิดว่า เลขสูตรเลขวิ่งตัวไหนครับ
เลขวิ่ง9กับ0บนน่ะ
9 กับ 0
เดี๋ยวพ่อไสวบอกไปซ่าๆให้ FC ที่รับชมอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นได้เขียนไปพร้อมๆกันเพราะว่าถ้ารอเบิ่งแอดมินเขียนนี่อาจจะได้ เบิ่งช้าจักหน่อย
ครับ
กะฟังพ่อไสวเว้าแอดมินก็จะเขียนไปพร้อม FC เขียนไปพร้อมกันจะได้ตัวเลขไปพร้อมกันถ้าผู้ใดบ่เขียนก็รอเบิ่งแอดมินเขียนแล้วค่อยเบิ่งเทื่อเดียวเนาะ
ครับ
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 ตัววิ่งบนมีตัวใดแน่ครับจะเขียนแล้ว
มี9 กับ0
มี9 กับ 0
9 กับ 0พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
9 กับ 0
9กับ0แอดมินเขียนแล้ว
ครับ
วิ่ง9กับ0เนาะ
เนี่ย
9 กับ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว9กับ0นี่คุณพ่อว่าตัวใดมันเด่นกว่ากันครับ
มันก็เสมอเสมอกันไหม
งวดนี้นะ
แม่น
ซ้ำกัน
ซ้ำกันแต่ว่าที่
ปล่อยตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้เลย
บ่ เก้าก็มาแห้งศูนย์ก็มาแห้ง
ครับ
ฉะนั้นถ้าสองตัวนี่มาแห้งทั้งคู่
แม่น
มันกอดคอกันมาได้บ่
บ่แน่
ก็บ่แน่
<laughs>
ก็บ่แน่คือกันเนาะ
เนาะ
มันเคย
หามันมา 9009 เด้
เฮ็ดเสียบหลายเที่ยแล้วอันว่ากอดคอน่ะ
ว่าเพราะว่ามันมาแรงทั้งสองตัว
แม่นมาแล้วทั้งสองตัว
ก็อย่าถิ่มเด้อเก้ากับศูนย์
มันถิ่มบ่ได้
บักกบคู่ก็เลย90ก็ได้
เออมันถิ่มบ่ได้สองตัวเนี่ยถิ่มบ่ได้เฮ็ดจังไดก็ถิ่มบ่ได้
ครับ
คันเดี๋ยวซื้อบ่ซื้อสองตัวนี่บ่ถือ
อ๋อถ้าซื้อเลขบ่มีสองตัวเก้ากับศูนย์นี่ บ่ถือเลย
บ่ถือ บ่ถือแน่นอน
ฉะนั้นก็จับคู่เข้ากันแน่ระหว่างเก้ากับศูนย์เป็น90 60คือเคยพลิกหัวพลิกหางบ่ครับ
ก็บ่เคยพลิกหัวดอก
บ่
แม่น
เก้าก็คือเก้า
แม่น
หกก็คือหก
แม่น
อ๋อครับ เก้ากับศูนย์คุณพ่อไสวนี่จับคู่ไว้แล้วยัง
จับไปแล้วครับผม
อ๋อ อ่ะนะครับมีสามตัวบ่
มีสามตัว
อ๋อเอาสามตัวเว้าสู่ฟังหน่อย
849
849
อ้าวพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเนาะสามตัวเนาะ
849
849สามตัว
บ่มีศูนย์เนาะสามตัวนี่
หางเดียว
บ่
บ่มีศูนย์มันหลายตัวสิมีอยู่แล้วกัน
<laughs>
หายเม็ดเดียว
ให้ทุกขาไหม
อ๋อหายเม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียวเด้เนี่ยคันมาหลายเม็ดก็
คัดสรรมาแห้งๆแล้วจ้าๆแล้วนี่94 849เม็ดเดียวเนาะ
สามตัว
เสียงเบาก่อนนะมันหนักมันหนัก
สามตัวเม็ดเดียว
อ๋อ
8
แล้วก็
49
มีเม็ดเดียวนะบ่ครับ
แม่มีเม็ดเดียว ปกติหลายเม็ดอยู่มันคือว่าหลายตัว
อ๋อ
สามตัวนี่พ่อไสวให้
ครับ
หางเดียว
ต้นมาเดียวหางเดียวต้นมา
849เนาะ
849เอาสองตัวตัวใดนะครับ
เขียนแล้ว ที่นี่สองตัว
สองตัว
ครับสองตัว
สองตัวมีตัวใดเนี่ยครับ ผมสิเขียนละ
มี49
มี49
บ่าวอีสานเขียน
49อันใดอีก
39
39
39อ้าว
หลักศูนย์ก็มี30
30
30
50
30แล้วก็50เนาะ
แม่
งวดนี้เลขบนนี่ปล่อยอยู่สี่หาง
แม่นปกติมันสิหกหาง
อ๋อ
มันสิ80ตัวนึง
อ้าว
เอา
บ่พูดถึงว่าไปฟังซื่อๆผมบ่ได้ให้
บ่ได้ให้แต่ที่ตัดถิ่มมีอยู่สองหาง
แม่ แม่นก็ปั่นกับ96บ่ได้ให้
อ๋อ80กับ96
แม่นนี่จำไว้เดี๋ยวผมบ่ได้ให้เลยดิ
ไอ้นี่บ่ให้เนาะ
เดี๋ยวผมคัดเอาตัวเด่นให้
อ๋อคัดให้เป็นตัวเด่นให้
เอาตัวเด่น
ท่านผู้ชมก็ระวังเด้อตัวที่เพิ่นคัดถิ่มนั้นมันอาจสิแม่น
ฟังไว้นะ
เอาฟังไว้แต่ว่าเรา
แต่ ว่าบ่ได้เขียนให้เด้อ
บ่เขียนลง
บ่ได้เขียนลง
บ่ได้เห็นลงเพราะว่าผมบ่ได้บอกเพราะว่ามันตัดออกบ่มันตัดออก คือว่าคือหลายตัว เอาแต่ตัวเด่น
ครับ
เอาแต่ตัวเด่นมาเข้าไป ตัวคัดออกมาแล้ว ตัวเด่น
ก็มี 49 39 30แล้วก็50
แม่น96ผมว่าเนี่ย69ไหม69ผมบ่ได้ให้
69กับ80เนาะ
80บ่ได้ให้เพราะว่าเลขหลักสิบ เลขหลักสูตรที่ผมสิมี 4 3 5 นะ เข้าใจเนาะ
มีสามตัวหลัก 10 มี 4 มี 3 มี 5
แม่น
จะเอาไปอยู่กับหลักหน่วยตัวใดก็ได้
ไปอยู่กับหลักหน่วยตัวใด ผมสิไป
4 3 5 แต่ว่า
เอา 6 ผมก็ไปบ่ได้ เห็นบ่ล่ะ ก็ผมสิบ่ดึงไปพุ้นน่ะ
นี่คือเพิ่นเฮ็ดจังซี่นี่ 4 3 5 คือที่จับให้มันอยู่
แม่น ตัวหลักนี่
อยู่หลัก
อยู่
บ้านก็ 5 6 7
อยู่หลัก 10
อยู่หลัก 10
แม่น
บ้าน 5 6 7 เด้ของผมอ่ะ
หลัก 10
แม่น ผมจับไปจังซั่นน่ะ 5 6 7 ผมว่าตามสูตรเนาะ คันเกินหลักนี่คือว่าบ่จับ แต่ก็มีในจุดอยู่ แต่บ่เอา
ครับ
เอา บัดนี้สรุปว่าสองตัวบนนี่มีแค่สี่หางเนาะ
แม่นครับผม
ก็มี 49 39 30 แล้วก็ 50 ตัวเน้นๆ มีบ่พ่อไสว
ตัวเน้นก็ 49 เนาะ
49
49 ก็ 50
49 กับ 50 ผมสิได้ตีกรอบสีแดงๆ เนาะ
ถ้ามี 0 ก็ออก 50 เลย
บ่ต้องกลับ
ถ้า 0 มานี่ 50 เลย
บ่ต้องกลับหรอก มันกลับเลยในยุคหลัก 10 นะ กลับมันก็
ถ้ามี 0 50
คือว่ากันผิดเลยนี่ คันว่าออกเลย ผมว่าผมผิด ผมว่าผมถืก
ถ้าออกตัวกลับนี่บ่ถือว่าเจ้าของถืก
บ่ถืก เฮ็ดได้ก็บ่ถืก
นักเลงพอแล้ว
ผู้ใดที่ว่าถืกก็แม่น
เอา
เขียนแล้วแล้ว
เอา แล้วแล้ว
เขียนแล้วแล้ว พี่น้องสิว่าถ่าโดนเนาะ ผู้ใดบ่ได้เขียนไปพร้อมกันก็เบิ่งตอนนี้เลย ผู้ถ่ารอเบิ่งบ่ได้เขียนเนาะ เขียนให้แล้ว
ตามนั้นเลย FC เอ้ย
นี่
รอมึงตกมัน
นะครับ ของคุณพ่อไสวนี่บ่มีโค้งสุดท้ายนี่เนาะ
เป็นสีจังซี่เนาะนี่
ให้ทีเดียวเลย
ให้ทีเดียวนี่
นะครับ ก็
เอาลดลงอีกหน่อยหนึงเลย พ่อไสวให้เห็นหน้าเนี่ย เออ
เลขวิ่ง 9 กับ 0 นี้เป็นหลักหน่วย
มันสะท้อน
สมควรสิไปหลายอาจารย์มาประกอบเบิ่ง บ่แม่นอาจารย์นี่ครับ บ่ถือบ่แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับ
บ่แน่นอน แต่จะถิ่ม 0 กับ 9
อย่าถิ่ม 0
อย่าถิ่ม 0 กับ 9
ถ้าซื้อเลขบ่มี 0 กับ 9 หลักหน่วยนี่
บ่ถืก
บ่ถืก
บ่ถืกแน่นอน
นี่คือเราให้บนอย่างเดียว
อันนี้เลขบนอย่างเดียวนะครับ เอา
เดี๋ยวบ่ถืกแน่นอน
นะครับท่านผู้ชม 3 4
บ้านเรามี 6 กับ 7 บ่ถืก
ซื้อ ฮะ
บ่มี 6 กับ 7 บ่ถืกบ่หันน่ะ
งวดบนหนึ่ง
แม่น ถูกต้อง
งวดนี้จะซื้อบ่มี 0 กับ 9
บ่ถืก
บ่ถืก
บนนะ เลขบน
เลขบนครับ
เลขบน ถ้าซื้อหลักหน่วยไม่มี 0 กับ 9
ไม่ถูก
ไม่ถืกเด้อ บ่ถืกเด้อ
ไม่ถืก
ไม่ถืก
ไม่ถืกก็ไม่ถืก
ไม่ถืกนะ
ผู้หนึ่งเว้าลาว ผู้หนึ่งเว้าไทย
สวยเนาะ
เอานะครับ จะได้กะขอบคุณนะครับ
เอา โอเคละครับ
คุณพ่อไสวเลขสูตรแม่นๆ เนาะ กะฝากท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจ ใส่วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่แอดทุกช่องนำเสนอ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 67 เท่านั้นเนาะ ท้ายสุดขอบคุณคุณพ่อไสวหลายๆ ครับผม
ขอบคุณครับ
ที่เอามาแบ่งปันเนาะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดี โชคดี
โชคดีโชคหมานครับ
บ่ผิดเป้าดอก บ่ผิดเป้า
งวดนี้เป็นจังได๋ก่อ
9 กับ 0 บ่ผิดเป้าแล้ว
บ่
แม่นโดดพัวโดดแล้ว
โอ้
บอกไม่เห็นทันทีแหละ 9 กับ 0 เนี่ยมันต้องเห็นหน้าตาชัดๆ เด้
บ่ผิดเป้าแท้
บ่
9 0 มาพัวเลย
พัวเลยแล้ว
โดนพัวเลย
ใส่พัวโลด
แม่น
จังได๋ก็
9 กับ 0
มา
แม่น บ่ให้เต็มร้อยแล้ว
มาให้เห็นแท้
ให้จักเปอร์เซ็นต์ก่องวดนี้
80 90
90 เปอร์เซ็นต์
90 เปอร์เซ็นต์
ถือว่าเกือบเต็ม
บนคือบนเลยใช่ไหมพ่อ
บนคือบน ล่างคือล่าง
บ่ซื้อ 9 กับ 0 นี่บ่ถืก
บ่ 9 กับ 0
อ่ะครับ นั่นจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ บนอย่างเดียวของพ่อไสวนะครับ แอดมินมาตามให้แล้วนะครับ ส่วนล่างอย่างเดียวลงคลิปไปให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้บนอย่างเดียวนะครับ พ่อไสวมั่นใจ 90 เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ จังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะครับเนาะ มักชอบจังค่อยเอา บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆ นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ